สวัสดีค่ะ พบกับตั๊ก Golden Pizza and Milk Tea อีกแล้วนะคะ มีชีสค่ะ ที่เราหั่นฝอยไว้แล้วนะคะ มีแฮมไก่ ฮอทดอกชีสไก่ แล้วก็เบคอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นให้ดูเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากแฮมไก่ก่อนเลยค่ะ เราจะเอาเป็นแผ่นแบบนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็แบ่งมาบางส่วน เราสามารถหั่นได้ตามใจชอบเลยค่ะ แต่ร้านตั๊กจะหั่นแบบยาวแบบนี้นะคะ อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่หนึ่งแบบเต็มแผ่นอย่างนี้นะคะ ตั๊กแบ่งแบบนี้แล้วกันนะคะ จะหั่นเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็หั่นครึ่งนี่ค่ะ เราจะหั่นสามแบบค่ะ หั่นเก็บไว้สามแบบนะคะ ใส่กระปุกเอาไว้นะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือลวกสุกมาแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปแต่งหน้าพิซซ่านะคะ ส่วนเบคอนตัวนี้ อันนี้เขาหั่นมาแล้วนะคะ มันจะมีแบบหั่นยาวกับแบบหั่นสั้นนะคะ ใช้ได้ทั้งสองแบบ อันนี้เราก็มาลวกสุกก่อนนะคะ ส่วนฮอทดอกเนี่ยนะคะ จะใช้เป็นฮอทดอกไก่หรือฮอทดอกชีสก็ได้นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องลวกค่ะ เพราะว่าสุกอยู่แล้ว ตั้งจะหั่นเฉียงแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นชีสนะคะ หั่นได้หลายแบบเลยค่ะ ตาม ตามใจชอบเลย หั่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่กระปุกเก็บไว้ค่ะ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ แช่เย็นไว้ เวลาเรามีออเดอร์ทำขายเราค่อยเอาออกมาแต่งหน้าขายค่ะ หั่นแบบที่สองนะคะ หั่นครึ่งอย่างนี้เลย หรือใครจะลวกแล้วก็หั่นแต่งหน้าไปเลยก็ได้นะคะ นี่นะคะเราก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเล่นะคะ
ใบพับ
ตัวนี้ตักปลูกไว้นะคะ แล้วก็เราเด็ดออกมาแช่น้ำไว้อย่างนี้ แช่ใส่ตู้เย็นปิดฝาไว้นะคะ มันจะคงความสดเอาไว้ให้เรานะคะ
งั้นเราค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะว่าวัตถุดิบต่างๆ พวกนี้จะทำอะไรได้บ้างนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
ตั๊กได้ทำการใส่กระปุกซอสสามชนิดไว้แล้วนะคะ ใครจะใส่กระปุกหรือว่า ใส่เป็นขวดบีบก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกทำหน้าชีสเลิฟเวอร์นะคะ
เราจะเลยค่ะ
แบบไม่ใส่กุนเชียงนะคะ หรือว่าใครชอบแบบกุนเชียงก็ใส่กุนเชียงเพิ่มได้นะคะ อันนี้เราจะใส่ซอสพิซซ่าลงไปนะคะ ตัวนี้เป็นแป้งพิซซ่า ห้า นิ้วนะคะ ใส่มายองเนสค่ะ ซอสทาวซันไอแลนด์ค่ะ เราก็ทาไปบนแป้งห้านิ้วของเราเลยค่ะ หน้าชีสเลิฟเวอร์เนี่ยจริงๆต้องมีกุนเชียงหั่นบางๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าชอบให้ตัดกุนเชียงออกนะคะ วันนี้เราก็เลยจะทำแบบไม่ใส่กุนเชียงนะคะ ถ้าแผ่นเล็กอย่างนี้เราใส่แฮมไปทั้งแผ่นอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อความรวดเร็ว แล้วก็สวยงามนะคะ แล้วก็ตามด้วยเบคอนค่ะ เพราะว่าเอาแบบแบนๆลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยฮอทดอกค่ะ แล้วเราก็จะใส่ชีสค่ะ ชีสใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ถ้าเราทำขายก็โรยด้านบนให้ทั่วๆอย่างนี้นะคะ เวลาลูกค้าสั่งแบบเพิ่มชีสเราก็สั่งเป็นเมนูเพิ่มเงินไปนะคะ ถ้าขายออนไลน์เราก็ตั้งเมนูว่าเพิ่มชีสไปนะคะ แต่ถ้าขายหน้าร้านเราก็ถามลูกค้าว่าเพิ่มชีสหรือเปล่าคะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แต่งด้วยมะกอกดำค่ะ โรยหน้าด้วยผงออริกาโน่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปอบร้อนนะคะเป็นเวลา
ในเตาอบ
ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วมาดูกันตอนเสร็จค่ะทาดา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าชีสเลิฟเวอร์ของเราแบบไม่ใส่กุนเชียงนะคะ ขนาด ห้า นิ้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่กล่องให้ดูเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พิซซ่าหน้าชีสเลิฟเวอร์ของเรานะคะ ขนาด ห้า นิ้วมันจะเต็มกล่องแบบนี้เลยนะคะ เพราะกล่องเป็นขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาได้เลยค่ะใส่ถุงขายได้เลยค่ะ พอเราใส่กล่องนี้นะคะ เราก็เสิร์ฟพร้อมพริกปาปริก้า แล้วก็ผงออริกาโน่นี่นะคะ แล้วก็มีซอสพริกซอสมะเขือเทศใส่ถุงแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ร้าน Golden Pizza and Milk Tea ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย